ความศรัทธาพี่วันอยากเห็นนะ <laughs> พี่วันอยากเห็นกระทานะ <laughs> สุดท้าย ปู่เลยบอกว่าไปเลย <laughs> อยู่แถวๆนี้แหละ จันทารามนี่แหละนะ น้องก็ไปหามาให้แล้วก็เหลืออันเดียวเหลือเนี่ยแบบนี้แบบเดียวด้วยแล้วก็คล้ายๆของท่านมากนะ สุดท้ายเอ๊ะจะเอาไปลงที่ไหนนะเอาไปลงพระพุทธเจ้า5พระองค์เลยลูกนะก็ให้เนี่ย นะ ท่านเมตตามากท่านมาตามให้พี่วันเนี่ยนะไปกับกลุ่มแล้วจากนั้นมาเนี่ยพี่วันก็นะแต่ตอนนั้นเนี่ย นะ พี่วันก็ได้เงินจากอาอีที่ถูกหวย 1.5 ล้านเนี่ย นะ ท่านให้ไป 10,000 นะพี่วันก็แบ่งให้น้องทำบุญทั้งสองวัดเนี่ยก็หมดละนะ ตอนเนี้ยพี่วันแค่จะบอกเรื่องราวหนึ่งว่าบางครั้งคนที่บรรลุธรรมแล้วแต่ถ้าอยากจะไปตรงไหนแล้วมันขาดในเรื่องเงินในการที่จะทำบุญเพราะถ้าไปตรงนั้นเนี่ยบางทีเราก็อยากนู่นนี่นั่นก็ลองอธิษฐานดูนะ ตอนเนี้ยตัวพี่วันเองเนี่ยก็ อยู่ในทีมแล้วก็นะท่านผอ.บุตรนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากจะไปวัดเขาสมโพธิอยู่นะพี่วันก็รายงานข้างบนขึ้นไปแล้วนะแล้วก็ ท่านก็บอกแค่ว่า เดี๋ยว พิจารณาแล้วก็ เหมือนกับตัวเนี้ยเป็นการที่น้องๆอ่ะศรัทธาแล้วก็อธิษฐานอยากให้เราเนี่ยหายจากอาการเจ็บป่วยหายจากอาการที่เรียกว่าอุปสรรคปัญหาและถ้าหายแล้วได้เมื่อไหร่น้องก็ยังรู้สึกว่าอยากจะไปกราบท่านอยากจะเอาเงินไปทำบุญกับท่านอยากจะไปปฏิบัติธรรม ให้ท่านเขาเรียกว่าประพฤติพรหมจรรย์ตัวเนี้ย เป็นเรื่องที่เราบอกข้างบนได้นะ เป็นเรื่องที่เราบอกข้างบนได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าช่วงที่เรายังรู้สึกไม่สะดวกยังมีงานตัวอื่นเราก็เลื่อนกับข้างบนได้นะว่าเรายังระลึกนึกถึงเราไม่ได้ลืมนะเพียงแต่ว่าเราขอทำภารกิจตัวนี้ให้จบก่อนแล้วเมื่อจบแล้วเนี่ยเราจะพยายามไปให้ได้ แต่ถ้าไม่ได้ ทุกวันที่เราเนี่ยมีในเรื่องการเจริญจิตตภาวนามีในเรื่องของการรักษาศีลตัวนี้ขอส่งบุญไปก่อนนะเนี่ยคือสิ่งที่พ่อใหญ่จะสอนพี่วันตลอดอย่ารู้สึกผิด นะคะอย่ารู้สึกทำให้ใจเศร้าหมองอย่ารู้สึกกดดันตัวเอง ทำ เพราะ ทุกขณะจิตตัวเนี้ยรู้ว่าเราเนี่ยทำอะไรอยู่และเราไม่ได้จะเป็นคนขี้โกงไม่ใช่จะเป็นคนพูดปดไม่ใช่จะคนเฉยแต่เป็นเพราะสภาวะภารกิจตัวเนี้ย มันทำให้เราต้องรู้จักในการที่จะทำอันไหนก่อนหลังนะวันนี้พี่วันก็แค่บอกน้องๆทุกคนว่าโอ้อยากจะไปปฏิบัติธรรมวัดนู้นวัดนี้แต่ไม่เคยส่งบุญไปไม่เคยอธิษฐานจิตไม่เคยบอกว่าอยากจะมีเงินสักนิดนึงไปนะ ของพี่วันตอนนั้นน่ะพอน้องชวนปุ๊บอยากให้พี่วันไปด้วยอยากให้พี่วันนั่งรถคันนี้ไปด้วยเพราะจะได้รู้สึกอบอุ่นพี่วันก็อธิษฐานเลย ปู่จ๋าส่งบุญมาก่อนปู่จะให้ไปไหมเนี่ยแต่ถ้าให้ไปเนี่ย ตังกันก็มีคนละนิดละหน่อยตอนนั้นยังไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการมีแบบ15ล้าน14ล้านเข้ามาในชีวิตนะ แต่ว่ามีในเรื่องหนึ่งที่เราเนี่ยนะก็เลยแบบว่าเอ๊ะถ้าจะไป อยู่ดีๆอาอีคนหนึ่งอะค่ะที่แกเคยถูกหวยแกมาปฏิบัติธรรมปุ๊บ พอบอกว่าจะไปปุ๊บแกถามว่าพี่วันไปวันไหน เลยบอกว่าเนี่ยเขาจะไปตี 3ของวันนั้นวันนี้ละนะ ก่อนแกออกไปแกใส่ซองเอามาใส่กระเป๋าให้พี่วันเลยพี่วันก็เช้าก็ยื่นให้คุณแม่วิไลลักษณ์ ว่าเนี่ย อาอีเขาทำบุญมาให้คุณแม่ดูแลแล้วกันอะไรเงี้ยนะแต่สุดท้ายพี่วันก็ต้องไปแมนเนจเองเหมือนกันอันนี้ นะ ทำตรงนี้เนาะสังฆทานอันนี้ทำบุญทุกอย่างกับวัดเขาสมโพธิเนาะนู่นนี่นั่นนะมันเป็นความที่เราเหมือนเขาเรียกว่านะไปสรรเสริญท่านถึงที่ท่านแค่นั้นเองนะวันนี้เดี๋ยวเราก็แค่บอกว่าเวลาที่เราเนี่ยจะต้องการสิ่งใดที่เราเคยบนบานศาลกล่าวแล้วแต่เราเนี่ยไม่มีเวลาตรงนั้นเราก็ใช้วิธีส่งบุญแบบนี้แล้วก็ไปบอกกล่าวท่านเพื่อให้เรารู้สึกมันคลายปมในจิตของเราที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนดีนะเราไม่ได้นี่แต่เป็นภารกิจที่เราเนี่ยยังไม่สามารถปลีกตัวไปตรงนั้นได้แล้วก็กับการที่เราเนี่ยอยากไปแต่เราไม่มีตังค์เราก็ต้องอธิษฐานนะขอให้มีตังค์เข้ามาแล้วเราก็จะได้ไปทำนู่นนี่นั่น เขาเรียกว่าช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้สืบทอดยาวนานต่อไปนะวันนี้พี่วันก็แค่มาบอก สิ่งต่างๆที่บางทีมันเป็นเรื่องทริคเล็กๆน้อยๆนะ บางคนเนี่ย จะยังไม่มีตรงนี้แต่ว่าในสิ่งที่พี่วันมีตรงนี้เป็นเพราะพี่วันเนี่ยมันใช้ประสบการณ์ตรงแล้วก็ถามท่านบ่อยเชิญคำถามบ่อยพี่วันก็จะทรงจำอะไรบางอย่างได้บ้างบางทีก็ลืนลางไป <laughs> ทรงจำไม่ค่อยดีก็มีนะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเริ่มปฏิบัติ นะแบบจิตตภาวนานะคะสาธุนะคะ